สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมาแล้วพุฒรักหมูสามกู๋บันเทิงอันนี้เป็น เอ แล้วนะ
อืม
อ่า
ทีนี้พอมาปุ๊บเนี่ย เอ เขาก็ชวนเรามาเจอกับศิลปินคนหนึ่งแต่ไม่เหมือนเราเพราะเราเนี่ยเป็นนักแสดง
เราเป็นนักแสดง
เพราะพวกเราเพราะพวกเรามันสามกู๋บันเทิงอยู่แล้วมันก็ต้องหาความบันเทิงมา
แต่ศิลปินคนนี้เป็นศิลปินนักร้อง
ครับ
สายแบบด้านเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
อ่าลองเดาดูสิครับโอ้เดายากเป็นสายร็อก
พูดเลย
อ่ะผมบอกเลยนะเมื่อก่อนเขาอยู่วง
พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง
ออนไลน์ออนไลน์ yeah
Thank you.
โอ้ย
Thank you.
โอ้ย โยเอ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมาแล้วพุฒรักหมูสามกู๋บันเทิงผม
ใช่แล้วมาเจอกันอีกแล้ว
อันนี้เป็น เอ แล้วนะ
อืม
อ่าครับ
เพราะอย่างที่บอกว่าพุทธเขาไม่ค่อยว่างครับผมช่วงนี้ภารกิจเยอะ
อ่า ครับ
ครับผม
ทีนี้พอมาปุ๊บเนี่ย เอ เขาก็ชวนเรามาเจอกับศิลปินคนหนึ่งแต่ไม่เหมือนเราเพราะเราเนี่ยเป็นนักแสดงแต่ศิลปินคนนี้เป็นศิลปินนักร้อง
ครับ
สายแบบด้านเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วศิลปินที่เป็นนักร้องเนี่ยแฟนคลับจะแบบรักและผูกพันมากกว่าคนที่มาชื่นชอบนักแสดง
อย่างนี้เลย นักแสดงแบบ
หมาย
ทั่วไป
เรา
หมายความว่านักร้องบันเทิงกว่าเราเหรอ
<laughs> ใช่เขามีแบบว่าเต้นเต้นได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ป้ายไฟใช่ไหม
เออ
แล้วมีป้ายไฟมีแฟนคลับนะเออแบบว่าเข้าไปมีป้ายไฟกี้ของผมมีแต่บัตรคิวเวลาไปแบงค์ ป้ายไฟไม่มี
เขาไปไหนเขาเปิดเพลงฟังอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
นะ มันสะดวกกว่าแบบว่าต้องของเราต้องดูผ่านมือถือดูทีวี
ใช่ คือคนเนี่ยเวลาเขานึกถึงเราต้องดูแต่เวลาคนก็นึกถึงศิลปินเพลงนี่เขาแค่เปิดเพลงฟังในรถร้องเพลงเขาก็ได้
ดู ฟัง ใช่ครับ
เออยิ่งช่วงอกหักเจอเพลง
ตลอด
โอ้ย
อกหักโดนๆนี่มันอินมาก
โอ้โห
แล้วแล้วเพลงเขาก็หลายเพลงก็แบบอินอินเลยนะถ้าแบบว่า hurt hurt อยู่เหมือนกัน
อ่าลองเดาดูสิครับโอ้เดายากเป็นสายร็อก
พูดเลย
อ่ะผมบอกเลยนะเมื่อก่อนเขาอยู่วงละอ่อน
นั่นนั่นแหละมอริสัน ละอ่อน
ข้อข้อมูลมันปึ้งจริงจริง
อยู่วงละอ่อน
เขาบอกว่าเขาอยู่วงเกิร์ลไหมเหรอ
อ๋อแต่มันตูน ตอนนี้ห้ามวิ่งห้ามวิ่งงดวิ่งอยู่
นี่ศิลปินคนที่ได้มามาเนี่ยไม่เกี่ยวกับวิ่งนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวกับวิ่งใช่ไหม
ผมผมเห็นเขาอยู่ค่ายเดียวกันแล้วล็อกล็อกเหมือนกัน
อ๋
เออ
ก็เลยจำผิดจำถูกนิด
อ
อ๋อนี่พี่สบายใจแล้วเพราะ
หน่อย
ข้อมูล
ว่ามันมาช่วยเนี่ยข้อมูลปึ๊ก
เป๊ะ เอ
พึ่งพิงได้สบายใจ
อ เออไม่น่าเชื่อ
เอางี้เอาเอาเจอตัวเลยดีกว่า
ดีกว่าครับ
เจอตัวเลยเจอตัวเลยขอขอขอเชิญ
เกรงว่าจะเละไปกว่านี้
ขอ
อ่ะ
ครับ
เชิญ
ให้ให้เขาประกาศเชิญ
อ่า
ขอเชิญต้อนรับพี่ปาโบเกอร์ครับ
เย้
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นใช่ไหม มีจริงใช่ไห
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆเมื่อก่อนเขาอยู่วงเกิร์ลปัจจุบันปัจจุบันนี้เขาอยู่วง
โบราณเนี่ย
Instinct
โอ้ยวง Instinct นี่ดังมาก
แต่เกิร์ลแต่เกิร์ลนี่ก็ดังเพราะผมอ่ะเรียกว่าเป็น เอฟ ซี เขาคนหนึ่งเลยผมตามไปดูคอนเสิร์ตเขาหลายต่อหลายที่มากเป็นเกินสิบขึ้นมาแล้ว
จริงเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
จริงดิ
เฮ้ยผมผมนี่นอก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 เขตมากอ่ะ
โอเค
นอกวงโคจรเลยดีกว่า
เออผมจะถามว่าทำไมใช้ชื่อเกิร์ล
โอ้สมัยก่อนมันคือแบบ
หรือมันเหมือนควีนหรือมันวงควีน
อ๋อก็เป็นเกิร์ล
อ๋อมันมีมันมีคำคล้ายๆอารมณ์คุยนิดนึงคือเมื่อก่อนคือ สมัยก่อนเวลาคิดชื่อเพลงมันจะแบบมันคิดยากมากพี่แล้วก็ตอนนั้นมันก็เด็กๆกันนะมันก็หาเรื่องคิดกันไปเรื่อยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเมื่อก่อนมันมีวงที่ที่ลงท้ายด้วย boy เยอะ
อ๋อ
เมื่อก่อนมีนี่คือยี่สิบปีมาแล้วนะพี่มี Boyzone
เออ
อืม
เออเออ
Boyz two Men Girl and Boy อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยคิดว่าแบบเรานั้นเป็นผู้ชายห้าคนอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าทำยังไงให้มันชื่อมันแบบทำให้ให้ทำไงให้คนมัน
ครับ
ให้ดู
ถามอ่ะ
เออ
อ่า
แล้วตั้งชื่อแม่ง Girl แล้วกันจะได้แบบเป็นผู้ชายห้าคนแล้วก็
ตั้งให้ถาม เออ
เออ
จะชื่อ Girl
ให้มันมี story
อ่าไอ้มี story
อ๋อ
สร้าง story ขึ้น
อ๋อ
แม่งโคตร
มา
นี่เกิร์ล
มั่วพี่ จริงๆแล้วคือแบบอยากให้คนถามเฉยๆตั้งชื่อ
ขายอ่าครับ
อืม
ครับ
เกิร์ลเกิร์ลนี่กี่ปีปาล์มเกิร์ลนี่
ก็ปี ปล่อยมาครั้งแรกปี สี่สองแล้วครับ
แล้วปล่อยแล้วแตกเลยไหมครับ
ยังยังนะอยู่อยู่
เฮ้ยโอ้โหปล่อยแล้วแตก
อยู่ได้ อยู่อีกหกปีปล่อยแล้วแตกนี่มันฟังดู late มาก
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนนี่ผม
ก็
อ้าวไง
นอกนอกนอกเลยวงเกิร์ลก่อนใช่ไหมเป็นสติงเนี่ยมันมีเพลงที่ติดไอ้ตอนสมัยตรงนั้นที่มีมั้งไหม
ครับ
อ่า
มี
ที่แบบ
อ่าพี่บูต้องฟังเลย
ก็มีเพลงที่มีเพลงเพลงชื่อเปลืองเก็บปากเธอเอาไว้ไม่อยากให้ต้องใช้เปลือง
เปลือก
เมื่อไม่มีฉันอยู่ในสายตา เก็บปากเธอเอาไว้ ไม่อยากให้ต้องใช้เปลือง จากกันแล้วคอยเรื่องจบแค่คำลา
อื
อืมนี่ไม่รู้จักแน่นอน
ม ไม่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 แต่เก็บปากเธอไว้เนี่ยเออ
อยากรู้ที่มาไหมฮะมีที่มาด้วยนะฮะ
ชอบ
ที่มา
มีที่มาปาล์มเคยเล่าให้ฟัง
เออ
โอ้ยเล่าเอาออกอากาศได้เหรอจะดีเหรอ
ที่มาเพลงนี้
ไม่เป็นไรลองดู
ลองดู
ลองดูใช่ไหมครับคือคนเมื่อก่อนอะยังแต่งเพลงไม่ได้ก็มีทีมแต่งเพลงให้พี่เหนือเป็นคนแต่งเพลงพี่เหนือนี่แกเป็นอยู่ทุกวันนี้แกอยู่
ลองดูครับ
Mango Team คือ Mango Team คือทีมแต่งเพลงของ Big Ass
อ๋
อืม
อ่า Mango Team ก็จะมีแบบมือระดับสุดยอดของประเทศไทยรวมตัวกัน
อ
โอ้ครับ
ครับครับ
แล้วพี่เหนือแกก็เล่าให้ฟังว่าแกมีคำว่าเก็บปากเธอไว้เนี่ยมานานแล้วเพราะว่าแกไปเที่ยวเล้า
อืม
อ่า
แล้วเด็กดิ้งมันทะเลาะกัน
อืม
ไม่รู้ทะเลาะอีด้านไหนอีหนึ่งเด็กดิ้งก็ทะเลาะเขาพูดมาว่าอีสัตว์เก็บปากมึงอมเลย
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นแรงบันดาล
โอเคเลยนะ
อันนี้ฟังดูแล้วไม่มีคำไหนต้องตัดทิ้ง
ใจ มันมันเป็นแรงบันดาลใจที่แบบ
เออ ครับ
มีพลังสูงมากอ่ะ
จริง
พุ่งเข้ามา
จริงๆเพลง
แรงบันดาลใจมันพุ่งเข้ามาเลย
จริงๆเพลงโรแมนติกส่วนใหญ่จะมีเบื้องหลังเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมที่
รัก
หลายเพลงมากหลายเพลงมาก
ดีจริง
เรื่องที่ชั่วๆต่ำตมเลย
ใช่
ๆครับ
<laughs> แต่เขา
หลายเพลงมาก
เออ
มองในมุมของศิลปะ
ใช่
มันก็สามารถมาสร้างความงามได้
เพราะไอ้คำว่าเก็บปากเธอไว้ก็อย่าเพลงฝรั่งเพลงบลูส์มันมีอยู่เพลง
นะ
Don't Start Me Talking บอกว่ามึงอย่าให้กูพูดเลยนะมึงพูดถึงเรื่องกูมานานนะถ้ากูพูดมึงพังแน่เออมัน
อืม มึงเละเลยอ่ะ
อ่า
ก็เป็นอย่างนี้
ถ้างั้นก็ปล่อยให้กูเลียต่อไป
ใช่
อย่าให้กูพูด
เออนะ บ้า
หมายถึงว่าเพลงมันเป็นเรื่องของไอติม
เป็นไงฮะ
ที่ต้องเลีย
มีอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับ Girl อีกไหมฮะเกี่ยวกับ Girl อีกไหมฮะเกี่ยวกับ Girl อีกไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอเค
เก็บปากไป
อันนี้มันก็เก็บปากเธอไว้เออ ก็เป็นเพลงที่สมัยนั้นก็
เออ
ฮิตมากฮิตมาก
แต่ก็อีกนิดนึงอยากจะบอกหนึ่งคนชอบบอกว่าวงเกิร์ลเป็นวงยุคเก้าสิบแต่จริงๆแล้ว
ไม่ใช่
คือเราปล่อยปีหนึ่งเก้าเก้าเก้ามันมันไม่ได้
มันท้ายมันก้าวสู่มิเลเนียมแล้ว
มันท้ายแล้ว
แมนยูได้สามแชมป์เก้าเก้า
อ๋อ
อ่า
จำแม่น
แล้วก็อยู่มาอีกสักพักหนึ่งก็แยกกัน
ก็อยู่มาเป็นวงเกิร์ลอีกหกปีออกมาสามชุดก็ก็วงก็วงก็แตกแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับแต่คือต่างคนมันต่างมีแบบทางกันก็เหลือแค่ผมกับปอที่เป็นมือเปียโนของวงเกิร์ลอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
ก็มามาทำกันสองคนก็ได้เป็น Instinct
Instinct อ
อืมื
ม
แล้วต้องไปเจอใครถึงจะได้เป็นศิลปินในค่ายใหญ่ๆได้
มาถึงตอนวง
ตอนเริ่มจาก Girl ครับ
แต่จะมาเป็น Instinct เนี่ย
อ๋อตอน Instinct ไง
ก็คือตอนนั้นเขาคือเมื่อก่อนอยู่ Music Bugs มาก่อนทีนี้ก็ไปอยู่ถึงเวลาต้องเข้าแกรมมี่
อ่า
ที่เผอิญว่าน้านิ่มเนี่ยสีฟ้าเนี่ยที่แต่งเพลงเนี่ยคือผมต้องเรียกน้าเพราะว่า
อืม
แกเป็นเพื่อนแม่
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยต้องเรียกน้านิ่มน้านิ่มแกก็อยากจะจะเข้าแกรมมี่ละกันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ทีนี้ก็ตอนแรก
ดีใจไหมดีใจไหมจะได้เข้าค่ายใหญ่
ตอนแรกก็ก็
เฉยๆ
มันมันเลยจุดนั้นมาแล้วพี่
คนมันอยู่ Music Bugs มาแล้ว
อ๋อมันเลยจุดที่
สมัย Music Bugs ก็ถือว่า
อ๋อมันเลยจุดตรง
ๆอ่า
ถือว่าเจ๋งแล้วเหมือนกัน
นั้นไปแล้วใช่ไหม
ว่าว่าแบบเหมือนเราผ่านถ้ำเสือมาแล้วอะ
นี่
เออ
คืออยากให้ผมพูดเลยครับ
อีกแล้ว
เอาซะอยากรู้เลย
เออ
ตอนแรกอะคือไม่รู้จะอยู่ค่ายไหนในแกรมมี่เพราะตอนนั้นแกรมมี่ค่ายเล็กมันเยอะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็น้านิ่มอะแกพาไปอยู่กับพี่ป้อมพี่ป้อมอัศนี
โอ
อืม
อ่
้
อืม
าเออ
อ่าตอนนั้นมันไม่มีมอมิวสิกเหรอ
มอจะเป็นมอมิวสิกตอนปลายๆละ
ครับ
คือพี่เสกก็เริ่มจะออกละ
อืม
มีซีรีส์ฟูอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้
อ่า พอเข้าไปปุ๊บก็เฮ้ยแล้วพี่ป้อมเนี่ย คุยกันถูกคอแล้วก็เขาก็ชอบก็ชอบ Instinct ด้วยชอบแนวดนตรีเรา
อืม
อืม
ก็เลยก็เลยได้ทำคือโดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยเวลาแกรมมี่เข้าไปใหม่ๆเนี่ย เพลงส่วนใหญ่จะต้องมีแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ข้างบนเป็นคนคอยเคาะทีว่าแบบเพลงดีไม่ดีปล่อยได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าซื้อไม่ซื้อ
อ่า
อ่าเงี้ยแต่พี่ป้อมเนี่ยแกจะแบบแกจะไปช่วย
อ่า
คุยให้
เชียร์เชียร์
ครับ
อ่าแกก็เชียร์ให้แล้วแกก็จะแบบ แกก็ให้ศิลปินแต่งเพลงของตัวเองเป็นโดยที่เขาจะไม่เข้าไปยุ่ง
อ๋อ
อ่า
ให้คือหมายความว่าพี่ป้อมให้อิสระมากกว่า
ให้อิสระมากกว่า
แล้วแนวทางของ Instinct เนี่ยมันเป็นแนวทางที่เราอยากเป็นเองตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่าหรือว่าเขามองดูสไตล์ของวงเกลือแล้วมาบอกว่าอ่ะเอาไปทำเป็นดนตรีแบบ
เออเออ
ไม่ไม่
เนี้ยทางเนี้ยแนวเนี้ย
ไม่ไม่ครับเพราะว่าจริงวงเกิร์ลเป็นวงป๊อปเป็นวงป๊อปแบบ
อืม
ป๊อปเลยนะไม่ได้เพลงร็อกเลยเลยนะ
ครับ
อืม
แล้วที่พอมันพอมันหมดมาจากวงเกิร์ลก็เลยแค่สองคนอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็คิดกันว่าเราจะทำเพลงที่เป็นป๊อปป๊อปร็อกอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ย
อืม
ก็คุยกันว่าเอาเราทำ demo ก่อนทำกันสองคนไปก่อนไอ้ปอก็เล่นเปียโนไปเล่นเปียโน
อืมอืม
สักพักไปมาคือแบบเฮ้ยไม่ต้องมีใครแล้วนี่หว่าทำกันสองคนนี้แหละที่เหลือเป็น
อืม
เออ
back ไปอะไรเงี้ย
เขียนเนื้อเอง
ตอนนั้นเขียนเนื้อเองใช่ใช่ครับเพิ่งเพิ่ง
แล้วก็ทำทำนองทำดนตรีเองด้วย
ใช่เพิ่งเพิ่งทำเพิ่งจะเริ่มแต่งเพลงเป็นผมแต่งเพลงเป็นตอนวงเกิร์ลชุดสุดท้าย
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เริ่มแต่งเพลงเองมาเรื่อยๆ
ยังไม่สายเพราะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นต่อใหม่
เป็นเริ่มต้นของ Instinct
คือวงเกิร์ลชุดสามเนี่ยมันเป็นชุดที่ชุดที่ไม่ดังเลยแต่ว่ามันเป็นชุดที่
เพราะว่าปาล์มเป็นคนแต่ง
ไม่ไม่ว้าย
ไม่ใช่
แต่เป็นชุดแต่เป็นเพลงเดียว
ไม่
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
เป็นชุดที่นักวิจารณ์เพลงชมว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของ
ส่วน
อืม
เกิร์ล
ใหญ่นักวิจารณ์ชมมาเพลงแม่งไม่ดัง
จริง
ใช่
ทำไมครับพี่
เพลงที่ได้รางวัลเพลงไม่เพราะว่ามันมันมีคุณค่าในเรื่องของงานศิลปะ
เพลงที่ได้รางวัลเนี่ยจะเป็นเพลงไม่ดัง
อ๋อ
ใช่
คือคือเราต้องแยกแยะนะแมสกับศิลปะบางทีมันไอ้คำว่าประสบความสำเร็จคนไม่ได้มันแปลว่ามันมีคุณค่าทางศิลปะคือมันมันไปโดนใจเขาเราก็ต้อง
อ่า อืมโอเค
อืม
ฮะ
แยกแยะนะ
คืองานดีบางทีขายไม่ได้ก็มี
ใช่เยอะแยะ
ใช่ใช่
คือคือชุดนั้นน่ะเพลินว่าชุดนั้นวงเกิร์ลผมแต่งเองทำเองด้วยกันน่ะคือยังรู้เลยว่าแบบโอ้ชุดนี้แม่งเพราะจริงว่ะแต่แบบแม่งมันไม่ป๊อป
ครับผม
อืม
มันไม่ป๊อปทีนี้พอมันจบไปปุ๊บอะ
แต่แต่แต่เดี๋ยวเนี่ยแต่อันนั้นก็ยังเป็นป๊อปอยู่ยังเป็นเพลงป๊อปใช่ไหมยังไม่ร็อก
เป็นเพลงป๊อปแต่เป็นเพลงป๊อปที่ไม่ป๊อปไม่ได้ป๊อป
ที่ไม่ popular
เออ
อ่าไม่ได้
เออเออ
อ๋อ
ไม่ได้ป๊อปตามตลาดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมโลดี้
ไม่ฮิตไม่ฮิต
คือหมายความว่าที่คุณบอกไม่ป๊อปนี่คุณตัดสินด้วยทางคอร์ดที่ใช้หรืออะไรแบบนี้
ตามที่ ใช่ครับคือวงวงเกิร์ลเนี่ยเป็นวงที่มันมันมาจาก มันเริ่มเห็นเห็นเห็นแนวทางตั้งแต่ชุดสามเพราะชุดสามเนี่ยทำกันเอง
อ๋
อ่า
ชุดหนึ่งกับสองจะมีโปรดิวเซอร์
อ ครับ
อืม
โปรดิวเซอร์ก็จะป๊อปจ๋าตลาดต้องอย่างนี้
อ่า
เออ
เนี่ยพอชุดสามมันไม่เอาละเดี๋ยวทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอปอนเนี่ยมันก็เริ่มเห็นแนวทางมัน
อืม
ชุดสามมันจะยากขึ้นคอร์ดมันจะยากแบบ
ซับซ้อนซับซ้อนขึ้นซับซ้อนขึ้น
ซับซ้อน พอไป Instinct นี่โคตรซับซ้อนของความซับซ้อนคือพี่ป้อมแกเลยชอบเพราะว่า มันเป็นมันเป็นทางคอร์ดที่ยากอะครับ
อืม นักดนตรีได้ปล่อยของเต็มที่
ได้ได้ปล่อย
เออ
เลย
ของเต็มที่แล้วก็
เออเออเออ
ถึงเวลาปุ๊บก็ เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราทำเองได้นี่หว่าแต่งเพลงเอง
อืม
แต่เพลง Instinct หลายๆเพลงนี่
ได้เลย
เพลงปาล์มเขาแต่งฮะเกือบทุกเพลงแหละหลายเพลงของ Instinct เนี่ยเป็นเพลงที่เพราะนะครับแต่บางเพลงคนอาจจะไม่รู้ว่าอ๋อนี่ของ
อืม
Instinct เหรออะไรเงี้ย
เช่นเพลงอะไร
เยอะมาก
ลอง
แล้วอะไรของขวัญนะของขวัญเลย
ของขวัญ
ไม่มีมี
อันนี้นัสเกเทียครับ
อ๋อ
คนละวงกัน
ก็คนละวงนะ
นี่ไง ปึ๊บข้อมูล ข้อมูลทีมผมรายการผมเนี่ยปึ๊บทุกตัว
เพลงขอโทษหัวใจขอโทษหัวใจ
แล้วก็ต้องใจดังอยู่
ก็ดังดังผมแต่ไม่รู้จัก
ร้องยังไงร้องไงร้องไง
นิดหนึ่งนี้
พยายามจะไม่รักก็เขารักซะจนหมดใจ
แต่ แต่ก็ยังรักเขาจนหมดใจ
ก็ยังลงลืมไปว่าใจต้องเจ็บ
อันนี้คือเป็นร็อกเลยใช่ไหม
เป็นเป็นล็อกแล้วครับเป็นเป็นก็ยังเป็นป๊อปร็อกเป็น
แค่นั้น
modern rock อยู่ไม่ใช่ล็อกแบบไม่ใช่ล็อกหนักขนาดนั้นเลย
อ่า
คือมีความ ballad
แต่คือธีมด้วยความที่ว่า มันเป็นวง
บัลลาดเนี่ย
คือคุยอ้าย
ไม่ใช่สตาร์เตอร์หลอดไฟแล้ว
ครับ
คือเริ่มจากคุยกับปอว่าเราอยากทำเพลงร็อกแต่ว่าเอ้ยมึงทำเป็นร็อกที่มีเปียโนก็ได้คือเน้นเน้นเปีย
อืม
ใช
มันก็มี
โนเป็นหลัก่ อ่ะเราลองทำแนวนี้ละกันเพราะว่าโดยไม่ต้องไปพึ่งก็ต้องมีมุงกีตงกีตาร์หรอกอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้าย Instinct ชุดแรกก็เลยออกเป็นสองคนเป็นเปียโนร็อก
โอ้
ไม่มีมีอะไรมีมีกี่ชิ้นฮะเป็นดนตรีหมายความว่า
ก็คือมีมีมีห้าชิ้นเหมือนเดิมสี่ชิ้นเหมือนเดิมเบสกลองกีตาร์คีย์บอร์ดแต่ว่ามันจะเน้นเปียโนเปีย
เออ เน้นเปียโน
เป็นโน
โนเยอะ
เออ
กับนักร้อง
กับนักร้องแล้วก็
แล้วปาล์มเรียนร้องเพลงมาจากที่ไหนปะ
ผมไม่ได้ผมเรียนร้องเพลงมานิดหน่อยก่อนตอนก่อนก่อนเข้าไป Music Bugs ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ผมมาเป็นหนักจริงๆอ่ะตอนอัดร้องที่ Music Bugs
อืม
คือ Music Bugs เนี่ยมันเป็นค่ายที่ใช้อุปกรณ์เป็นแบบอนาล็อก
อ่
อ๋อ
อนาล็อก
าไม่ดิจิตอล
ซึ่งผมว่าดีนะ
ก็ต้องฝีมือจริง
เป็นเทปเป็นเทปพี่ร้องผิดไม่ต้องกอร้องผิดไม่ต้องกอ
ๆโอ
เออ
อัดแล้วไม่ต้องใช้เทป
้
คือคุณคุณตัดข้ามไม่ได้ edit ไม่ได้ไม่ใช่ดิจิตอล
edit ไม่ได้ไม่มีไม่มี Cubase ไม่มี
คือต้องร้อง pitch ให้ตรงคีย์เท่านั้น
ใช่ใช่ เพลงเปลืองเนี่ยผมร้องอยู่แปดเดือนพี่
โอ้โห
ฮะ
เพลงเดียว
เพลงเดียว
อัดอยู่แปดเดือนกว่าจะ
ร้องฝึกร้องในห้องอัดอยู่แปดเดือน
ผ่าน
อยากฟังเลยใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นเพลงข้องใจอ่ะมันจะมีหลังจากนั้นชุดสองเพลงข้องใจข้องใจในรักของเพลงนั้นร้องอยู่ปีครึ่งพี่
เข้าใจก็เพราะ
จริงๆเพลงเนี่ยเวลาคุณร้องเนี่ยมันจะมีเสียงหลบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
วิธีฝึกเสียงหลบทำยังไงให้เป็นร็อกอ่ะเหมือนเหมือนโรเบิร์ตแพลนต์
เหมือนก็ ก็ร้องไปก็จริง
ไม่ค่ายสวรพินแล้วมันมวยแล้วหลบไปมีการ
ปกติผมไม่ค่อยหลบพี่
ปาเป็นคนเสียงสูงมากโอ้
อ๋อแสดงว่าคุณเป็นคนที่เสียง range สูงอยู่แล้ว
ผมผมเสียงผมเป็นคนร้องคีย์ต่ำเสียงต่ำไม่ค่อยได้ผมเป็นคนเสียงสูงใช่
อ๋อ อ๋อคือเนื้อเสียงไม่ได้ไม่ได้เยอะแต่ว่าสูงขึ้นไปได้
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
ใช่แต่นานๆผมจะหลบสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมอ๋อสูงธรรมชาติ
ม
แต่ว่าตอนแรกก็เป็นคนไม่สูงนะครับแต่ก็จะฝึกร้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนออกกำลังเหมือนเล่นกล้ามพี่
มันทำได้เหรอ
เออ
คือเส้นเสียงมันเป็นกล้ามเนื้อไงมันแบบ
พอมันแข็งแรงมันก็ไปได้ไกลขึ้น
พอมันแข็งแรงก็ร้องได้ อย่างเพลงล่าสุดที่ชื่อยิ้มเนี่ยที่แต่งมาเนี่ยยากร้องยากมากผมร้องคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆอ่ะรู้เลยว่าร่างกายแบบโอ้ยเฮียแม่งร้องได้
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ตอนนี้ร้องได้แล้วพี่
ตอนนี้ได้แล้วเอาเอาสักนิดหนึ่งได้ไหมที่มันที่มันขึ้นไปที่คุณว่าเอานิดเดียวนิดเดียวเพราะไม่มีดนตรี
คือเมื่อก่อนจะร้องไม่ได้ ไม่มันนะนะนะ นะเดี๋ยวผมร้องโน้ตเนี้ยโน้ตเนี้ยพี่
โอ้นี่นี่คือเสียงเนื้อแท้นะ
ใช่ใช่ครับผมไม่ไม่
โอ้โห
มีพรสวรรค์นะโชคดี
หลบ เออ
คุณคุณเคยคุณรู้จักพวก Led Zeppelin พวกอะไรพวกนี้ไหม
รู้รู้รู้ครับ
คุณร้องเพลงพวกเขาได้ไหม Led Zeppelin หรือว่า
ผมเพิ่งไปร้องผมเพิ่งไปร้อง Queen Night มา
ผมไปดูมาคุยที่ปากีทอย
ควีน
ผมเพิ่งไปร้อง Queen Night มาที่ปากีทอย Don't Stop Me Now พี่
เพลงอะไรพระ โอ้โห
พอมากผมไปดูมาพี่
โอ้โห
นี่มีใน YouTube มันจะเปิด
หมูหนุ
ดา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  ดาดาโอ้โหได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่อยู่ในอยู่ในอยู่
เพราะ
คุณร้องได้โดยไม่ต้องหลบเลยใช่ไหม
ไม่หลบพี่ผมร้อง
โอ้โห
ไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรมาตามลิขสิทธิ์อะไรมาตาม
มันมันมันไม่ได้ มันมันมันไม่ได้ มีหลายคนนะที่ร้องควีนได้นะ
ผมผม
แล้วแล้วร้องคีย์เดียวกับเฟรดดี้เมอร์คิวรี
ผม
เฟรดดี้
ใช่ใช่ผมผมแฟนผมเป็นแฟนวงบิ๊กบอยพี่
ว่าอยู่อีกไม่นานเลยที่ร้อง
อันนั้นเป็นอย่างอื่นแทน
แล้ว กลับมาว่าแล้วเพลงอะไรที่สร้างชื่อในนาม Instinct
เฮ้ย
เออ
อืม
อ๋อพูดถึงพูดถึงเพลงว่าตอนแรกเราแต่งเพลงที่มันด่าผู้หญิงไปเรื่อยประชดประชันอะไรเงี้ยแต่พอแบบ
อ่าอ่า
หลังๆมาเริ่มรู้สึกว่า พออายุเยอะขึ้นพี่ผมไม่อยากแต่งเพลงที่มันเป็นเพลงเศร้าแล้วประเด็นคืองี้
ไปความจริงใจ
เวลาเราอกหักอะเราชอบฟังเพลงเศร้าใช่ไหมพี่
ใช่
เวลาขับรถอะ
มันอิน
แต่
ฟิล
ในขณะเดียวกันถ้าพี่เปิดเพลงมันอะแม่งก็มันพี่
อ่า
แล้วสมมติวันหนึ่งมีคนฟังสมมติถ้ามีวันหนึ่งมีคนฟังเพลงเราแล้วแบบมันเศร้ามากแล้วแม่งโดดตึกตาย
ไปพูดแล้วไปไป
Okay. One, two, three, four. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world turning inside out, yeah. It's floating around in ecstasy. So don't stop me now. Sure. Cause I'm having a good time, having a good time. Superstar leaping through the sky like a tiger, defying the laws of the gravity. I'm a racing car passing by, letting a diver. I'm gonna go, go, go. There's the hope in me.
พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง
Thank you.
โอ้ย
Thank you.
โอ้ย โยเอ